ลือสนั่นนักมวยไทยแชมป์105 ปอนด์เวทีราชดำเนินครับโดนวางยาฉี่ไม่หยุดจำต้องถอนชกป้องกันแชมป์ก่อนหน้านี้ก็ได้เลื่อนรายการออกมาพักใหญ่นะครับพอมีโอกาสได้ชกกันก็ดันมาโดนวางยาซะได้แถมเป็นนักมวยในสังกัดของสามารถพยัคฆ์อรุณซะด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เคยที่จะหาตัวคนผิดได้นะครับก็ยังไม่ได้ยืนยันจริงๆหรอกเลยใช้คำว่าลือนี่แหละครับว่าโดนวางยาแต่เจ้าตัวก็เหมือนกับมีอาการป่วยจริงๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นที่ยาโดปยาอะไร ที่ทำกันหรือเปล่าหรือว่ามาโดนหยอดยาโดนวางยาจริงๆนะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 5 ตุลาคม 2566 ครับเกิดเหตุดราม่าขึ้นในศึกเพชรยินดีประจำวันที่ 5 ตุลานะครับซึ่งเดิมทีคู่รองจะเป็นการป้องกันแชมป์105 ปอนด์ของสนามมวยเวทีราชดำเนินครับเป็นการเจอกันระหว่างเจ้าของแชมป์อย่างฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมเจอกับทางดอกไม้ไฟรถสวยจ่าเจตครับแล้วก็เรื่องราวก็อย่างที่บอกนะครับมีการรายงานว่าฉลามชนได้ขอถอนชกในแมตช์ป้องกันแชมป์ของตัวเองหลังจากที่ก่อนหน้านี้ตลอดทั้งวันครับเจ้าตัวฉี่ไม่หยุดครับน้ำหนักตัวหายไปมากถึง 2-3 กิโลซึ่งมีรายงานเปิดเผยว่าเจ้าตัวถูกวางยาและทำให้ไม่สามารถชกไฟป้องกันแชมป์ของตัวเองได้และทีมงานผู้จัดครับก็หาคู่มวยใหม่มาแทนเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจุดนี้เองนะครับก็ยืนยันได้แค่ว่าเป็นข่าวลือเลยครับแต่ว่าทางทีมงานยืนยันว่าโดนนะครับแต่มันก็ยังจับไม่ได้เลยก็อย่างที่เราเคยเห็นกันก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของ Khaomuay สิงห์มาวินนะครับเจ้าฉลามเงินฉลามทองนะครับที่บอกว่าโดนวางยาเหมือนกันแล้วก็อีกคนที่เป็นรุ่นพี่หน่อยที่บอกว่าโดนวางยาแล้วก็ชกผิดฟอร์มจะเป็นทรงๆนี้แต่ก็ยังหาตัวคนผิดไม่ได้นะครับถ้ายังไงนะครับอยากจะให้ลองแบบทางการแพทย์เข้ามาช่วยดูหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นที่การกินยาโดปหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่การรีดน้ำหนักมากเกินไปหรือว่าไปกินอะไรที่มันแบบอาจจะไม่เชิงว่าเป็นการวางยานะเพราะว่าเหตุมันเกิดบ่อยนะครับเรื่องราวแบบนี้แล้วก็ยังไม่เคยที่จะหาตัวคนผิดได้เลยตั้งแต่มีเรื่องบอกว่าวางยาขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของคนที่บอกว่าโดนวางยากันนะ
ตั้งแต่ช่วงเวลากี่โมง
มีอาการช่วงเที่ยงครับ
ครับ
เที่ยงเริ่มเช็คน้ำหนักแล้วไม่ขึ้นครับ
เรากินอะไรไปบ้างพอชั่งน้ำเสร็จ
กิน ชั่งเสร็จก็กินของบำรุงปกติครับ แล้วก็ข้าวก็กินโอเคครับ แต่พอฉีดน้ำเกลือมันก็ มีอาการไม่ค่อยดี ชาชาทั้งตัว
ทั้งตัวแล้วไงอีก
สั่นครับสั่น มันอื้อๆยังไงไม่รู้
ปัสสาวะวันกี่รอบอะครับ
วันนี้8-9 รอบแล้ว
ก่อนที่จะมาออกมาจากค่ายเนี่ยมาเนี่ย 45.6.7
เท่ากับมันน้อยกว่า
วัน
ปล่อยๆเท่าไหร่
3-4 โลครับ
30 คือไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่ครับ
น้อยกว่าพิกัดชั่งเลยครับ
น้อยกว่าพิกัดชั่งอีกเมื่อเช้าชั่ง103เรากลับไปต่ำ
ใช่ครับ
103
กว่า103อีก
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของข่าวที่นำมาฝากกันครับกดไลค์กดติดตามไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราครับพบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขสุขคนครับ